ก่อนจะเริ่มเทรด Margin นะครับ มาทำความรู้จักก่อนว่า Margin คืออะไรไปชมกันครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับโปรอ๋อง Channel อีกแล้วนะครับคลิปนี้เราก็มาพูดกันเรื่อง Margin หลังจากที่เราได้ติดตามคลิปโปรอ๋องมาตลอดก็คือได้รู้จัก spot ได้ลองเทรด spot ได้รู้จัก future เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดที่เรียกว่า Margin นั่นเองนะครับเดี๋ยวโปรอ๋องก่อนที่จะเข้าเรื่องคลิปนี้เราจะพูดเรื่องของตลาด Margin แล้วก็ไปทัวร์เรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่เกี่ยวกับ Margin ในแอปพลิเคชัน Binance บนมือถือนะครับก่อนที่เราจะลงมือเทรดจริงในคลิปหน้านะครับคราวนี้เนี่ยหลายๆท่านรู้จักอยู่แล้วล่ะตลาด spot กับตลาด future คืออะไรถ้าผมจะยกตัวอย่างนะเอาภาษาชาวบ้านเลย spot เนี่ยเหมือนกำขี้นะครับส่วน future เนี่ยเหมือนกำตดนึกออกไหมกำขี้กับกำตดนะครับคือถ้าในกรณีเราไปซื้อเหรียญอะไรขึ้นมาแล้วเราถือเอาไว้เนี่ยนะครับถือเหรียญเอาไว้สุดท้ายแล้วราคามันร่วงลงเหวไปเลยนะครับถามว่าท่านยังมีขี้ในมือถูกไหมถ้าเป็น spot แต่ถ้าเป็น future ล่ะเราไปซื้อว่ามันจะขึ้นเนี่ยแล้วมันราคาร่วงลงเหวนะครับท่านแบมือออกมาอ้าวมันเป็นตดเนี่ยมันไม่เหลืออะไรในมือท่านแล้วนะครับนึกออกไหมมันต่างกันตรงนี้แหละ future กับ spot นะครับคือ spot เนี่ยเรายังเหลือขี้ในมือนะครับแต่ future ตดเนี่ยมันกำไม่ได้มันไม่เหลืออะไรนะอันนี้ป๋องยกตัวอย่างให้ฟังท่านจะได้นึกออกความแตกต่างความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคถ้าเป็นตลาด spot เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสใช่ไหมว่าไอ้ขี้ตรงนั้นอาจจะกลายเป็นทองคำก็ได้อ่าอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น future ถ้าโดนบังคับขายไปแล้วนะครับตดมันฟุ้งไปในอากาศแล้วเราไม่สามารถจะเอามันกลับมาสร้างมูลค่าอะไรได้อีกนี่เป็นความเสี่ยงที่เราต้องพึงระวังนะครับวันนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องกันก็คือเรื่องของตัว Margin Trade นะครับซึ่งก็คงต่อจากนี้อีกในคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาเทรดกันแต่คลิปนี้เราก็มาดูกันก่อนว่าอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับเป็นพอสังเขปก่อนที่เราจะไปเทรดกันจริงเดี๋ยวบอกขออนุญาตเปิดแอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับเราก็จะเข้าไปที่แอป Binance นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดแอป Binance ขึ้นมานะครับหน้าตาก็แบบนี้เหมือนเดิมครับคราวนี้เนี่ยเราจะเทรด Margin เราก็ต้องไปรู้จักอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเราไปที่เมนู spot ก่อนอ่าเรามีเหรียญอยู่เก้าสิบกว่าเหรียญใช่ไหมเราจะเทรด Margin อย่างที่บอกครับเวลาเราจะไป ตลาดไหนเราก็ต้องเอาเหรียญไปไว้ในตลาดนั้นก่อนนะเราถึงจะสามารถไปซื้อขายได้นะครับถ้าเราจะเทรด Margin ก็ต้องเอาเหรียญไปไว้ใน Wallet Margin แต่ Wallet Margin นะครับมันจะมีอยู่สองแบบก็คือ Isolate กับ Cross นั่นเองซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจริงๆแล้วตอนโอนเนี่ยมันโอนได้แค่ Cross นะแต่เราสามารถที่จะไปแยกแยะข้างหลังว่าจะให้มันเป็น Margin Mode แบบ Cross หรือ Isolate อีกทีหนึ่งภายในตัว Margin เองแต่ตอนโอนเนี่ยโอนไปที่เดียวก็คือไปที่ Cross เราเริ่มกันเลยก่อนที่เราจะเริ่มเทรดได้เนี่ยเราจำเป็นต้องรู้เรื่อง Wallet ก่อนก็คือต้องโอนนะครับไปที่ Margin Wallet นั่นเองซึ่งใน Margin Wallet มันมีอะไรให้เลือกบ้างมันมีแค่ Cross Margin เห็นไหมเราโอนไปได้ที่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากไปอยู่ใน Cross Margin เราค่อยไปว่ากันมันก็จะมี Margin Mode แบบ Cross กับแบบ Isolate ซึ่ง เราก็มาพูดกันทีหลังในคลิปต่อไปได้นะครับ ขั้นแรกเราก็โอนไปก่อนนะครับเราจะเทรด Margin นะเรามีเหรียญอะไรล่ะนะครับเหรียญที่เราจะโอนไปก็คือ ยู เอส ดี ที นั่นเองเพราะเรามีเท่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญอื่นก็สามารถใช้ได้นะถ้าเกิด Margin มันรองรับเหรียญนั้นๆนะคือการโอนเนี่ยเทรด Margin เนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมครับคืออ่าผมจะยกตัวอย่างก็คือเราจะไปกู้หนี้ยืมสินใครเนี่ยเราต้องมีหลักค้ำประกันถูกไหมเราจะไปอ่าอยากได้เงินสดมาสักก้อนนึงอ่าเราก็เอารถไปไปค้ำประกันเอาไว้อะไรประมาณนี้เห็นไหมก็คือ Margin มันก็คือแบบนี้นั่นเองคือท่านเอาหาหลักทรัพย์อะไรมาได้ไปค้ำประกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็กู้เงินออกมาจำนวนหนึ่งมันจะได้เงินออกมามากกว่าการที่ท่านจะเอาเงินจำนวนนี้ไปเทรดใน spot ถ้าท่านมีเหรียญ ยู เอส ดี ที อยู่หนึ่งร้อยเหรียญถ้าท่านเลือกการเทรดแบบ spot เนี่ยท่านก็จะเทรดได้ไม่เกินหนึ่งร้อยเหรียญนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ Margin เนี่ยท่านจะเอาหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยไปกู้สามารถเอาไปเทรดได้มากนะครับสูงสุดเลยก็คือพันเหรียญต่ำๆก็คือประมาณสามร้อยเหรียญนั่นเองนะสำหรับ Margin เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคู่ไหนมันเทรดได้เท่าไหร่ก็เริ่มกันนะครับตอนนี้เราไปเลยนะครับกดโอนนะครับตอนนี้เราก็จะไปทัวร์กันผมเอาแค่นี้แหละ ในคลิปนี้เราก็จะพร้อมที่จะไปทัวร์กันนะครับว่าเราจะไปทัวร์ตลาด Margin กันอ่าเราก็มาที่ เมนู Margin แล้วนะครับ นี่ คือ Wallet นะตอนนี้เราอยู่ใน Wallet นะครับแล้วก็ Wallet Margin เราก็ไปดูกันว่าเออเรียบร้อยดีไหมตอนนี้นะเห็นไหมข้างในมันจะมีแยกแยกย่อยมาอีกนะครับ เป็น Cross กับ Isolate นะครับ อ่าไอ้ตรงนี้เดี๋ยว คลิปต่อไปเราก็จะมีพูดถึงนะตอนนี้เราสนใจแค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้เห็นจำนวนเงินออกมาตรงนี้นะ อ่ามีมูลค่าที่ เราถือครอง อยู่เนี่ยประมาณเท่านี้บาทนะครับหรือประมาณเท่านี้ บี ที ซี แต่จริงๆเหรียญที่อยู่ในนี้มันคือ ยู เอส ดี ที นะแต่เขาแปลงว่าอ่ามูลค่าเป็น บี ที ซี เนี่ยประมาณนี้นะครับ เหรียญที่เราถือครองอยู่ จริงๆอ่ะเหรียญที่เป็นสินทรัพย์ที่สามารถเอามาค้ำประกันได้เนี่ยมีเยอะมากที่สามารถเอามาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้เพื่อที่จะขอกู้ แต่ที่ป๋องมียกตัวอย่างมาก็เป็นแค่ ยู เอส ดี ที นั่นเองนะครับยกตัวอย่างมาให้ดูเป็น ยู เอส ดี ที นะจำนวนเล็กๆจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มนะครับแค่นี้ก็ทำกำไรได้แล้วถ้าเกิดว่าท่านเล่นแบบอดออมประหยัดมัธยัสถ์นะครับเริ่มกันนะครับตอนนี้เรา เห็นแล้วหน้าตา wallet margin ก็ประมาณนี้นะ เห็นไหมตรงนี้ คือถ้าเราเล่นแบบ cross wallet นะครับ เป็น cross เนี่ย cross mode เนี่ย margin mode มันจะได้สูงสุดก็คือ สาม เท่านั่นเองนะครับ เต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากได้มากกว่านั้น มันก็จะเป็นโหมดที่เรียกว่า isolate นะครับ ซึ่ง isolate เนี่ย มีตั้งแต่ สาม เท่า ห้า เท่า สิบ เท่า มันขึ้นอยู่กับแต่ละคู่นะ มันไม่ใช่ว่าคู่เดียวจะเท่ากันหมดนะครับ บางคู่เนี่ยอาจจะมากสุดถึง สิบ บางบางคู่เนี่ยได้ ห้า บางคู่ได้ สาม ก็แล้วแต่ทาง Binance จะกำหนดมานั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งวันนี้เราจะพูดเรื่องแค่ cross อย่างเดียว cross นี่คือ สาม เท่านะครับ อ่าแล้วเราจะไปทำอะไรได้บ้างกับเมนูนี้ เรามานึกถึงตรงนี้ก่อน สาม ก่อนที่เราจะไปเมนู Trade Margin เนี่ย เรามารู้จัก Wallet Margin ให้เรียบร้อยก่อนนะ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ไอ้ตรงนี้เอาไว้ดูประวัติการทำธุรกรรมต่างๆนะ มาดูตรงนี้ได้นะครับ ข้างล่างเนี่ย อ่า ข้างบนเนี่ย ด้านขวาเห็นไหม การยืม การชำระคืน การดอกเบี้ยต่างๆ พวกนี้ การโอนเข้าโอนออกจาก spot เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูได้นะ ประวัติ Margin ของ Margin Wallet เรา อ่ะ มีอีกสามปุ่มที่เกี่ยวข้อง ส่วนข้างล่างเนี่ย มันก็เป็นสินทรัพย์เราว่าเรามีสินทรัพย์อะไรโอนเข้ามาเก็บไว้ในนี้บ้างนะครับ เราเอาไปใช้หรือยังนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีดอก เป็นดอกเบี้ยเกิดขึ้นไปแล้วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราเอารถไปไปค้ำประกันไว้เราจะกู้เงินสดมาเนี่ย อ่า เราผ่านไปเนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะมีดอกเบี้ยเกิดขึ้นเท่าไหร่ มันก็ต้องแจ้งเรานะ ส่วนตัวดอกเบี้ยของ Margin เนี่ยคิดเป็นต่อชั่วโมงนะครับ ต่อชั่วโมงนะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูอัตราดอกเบี้ยกันด้วย บอกก็พามาทัวร์นะครับ เราทำความเข้าใจพอสังเขปเพราะว่าหลายท่านโอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็มาฟังผมอ๋องบ่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะได้ get แล้วผมจะยังไม่ทำคลิปให้มันยาวเกินไปนะ วันนี้ก็เอาแค่แค่พอสังเขปเริ่มตรงนี้ยืมปุ่มนี้คืออะไร ปุ่มนี้คือปุ่มยืมครับ ปุ่มนี้คือปุ่มคืนนะ แต่ผมก็ยังงงๆทำไมไม่เขียนคืน เขียนชำระใหม่นะครับ ส่วนปุ่มนี้คือปุ่มโอนไปโอนมาเหมือนเราจะโอนจาก cross margin กลับไปไว้ spot กับอะไรพวกนี้แหละ โอนไปโอนมาระหว่าง wallet นะ ปุ่มนี้ก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่สองปุ่มนี้แหละเป็นปุ่มที่อยู่ในเฉพาะโหมด margin นะครับ ก็คือยืม เราสามารถจะยืมเหรียญเนี่ยจาก Binance ได้นะ Binance เขาก็จะให้เรายืม หรือตรงนี้ถ้ายืมเสร็จแล้วเราต้องการเอามาคืนนะครับ ไม่ให้ไม่อยากให้ดอกเบี้ยมันรันแล้วนะครับ เราก็สามารถมาคืนได้นะครับ การยืมเนี่ยยืมอะไรก็ต้องคืนเหรียญนั้นนะครับ อย่างเช่นเราเอาอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยว่า เราวันนี้เรามายืมมาคืนกันนะครับ มายืมกันก่อน เราไปยืมกันนะครับโปรอ๋องจะยืมเหรียญอะไร ตอนนี้โปรอ๋องสนใจตลาดบางตลาดนะครับ บี ที ซี นี่อ่าขออนุญาตปล่อยผ่านไปก่อนโปรอ๋องจะไปเล่นตลาด แอล ที ซี นะครับ แอล ที ซี แล้วกัน ยกตัวอย่างนะ นี่พอเราเลือกมาปุ๊บเนี่ย อย่างแรกเลยเราเห็นไหม เขาบอกอัตราดอกเบี้ยรายชั่วโมงนะครับ เขาคิด rate นี้นะ rate นี้ ดอกเบี้ยรายชั่วโมงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ซึ่งเรายังไม่ยืมเลย ดอกเบี้ยยังไม่เกิดครับ เราก็ถามว่าจำนวนสูงสุดที่เรายืมได้คือเท่าไหร่ ก็คือเท่านี้ครับ หนึ่งจุดสามหก แอล ที ซี ถามว่า เก้าสิบแปด เหรียญเนี่ยเรามูลค่าเท่าไหร่ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย เนี่ยแหละประมาณนี้นะเก้า เก้าสิบกว่าเหรียญ เก้าสิบสอง เหรียญหรือเปล่านะครับแต่เราสามารถเอามายืม แอล ที ซี ได้ซึ่งวันที่ผมทำคลิปวันนี้ แอล ที ซี อยู่ที่ราคาเหรียญละ สี่พันแปดร้อย บาท ดังนั้น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งสามหก เนี่ยก็ประมาณสัก ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย ก็คือ สอง เท่าของ ยู เอส ดี ที ที่เรามีเห็นไหม เป็นเท่าไหร่แล้วเรามี ยู เอส ดี ที อยู่ เก้าสิบแปด แล้วเรา เอาไปกู้ แอล ที ซี ได้มาอีก สอง เท่าของทุนที่เรามีรวมเป็นเท่าไหร่แล้วครับ สาม นี่ไงเป็นที่มาของคำว่า สาม เอ็กซ์ นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย สาม เอ็กซ์ เนี่ย นะครับทุนเราหนึ่งเท่านะ แล้วก็ไปกู้ แอล ที ซี มาได้อีกสองเท่าตรงเนี้ยโปรอ๋องก็เลยไม่มีตัวอย่างจะยกตัวอย่างให้ดูว่าเราสามารถกู้ได้มากกว่านั้นไหมอะไรพวกนี้นะจริงๆมันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าโปรอ๋องเนี่ยเป็น วี ไอ พี แค่ วี ไอ พี ศูนย์เท่านั้นเองนะครับก็เลยมีข้อจำกัดในการยืมด้วย เวลาท่านไปกู้เงิน กับใครก็แล้วแต่เนี่ย มีความน่าเชื่อถือแค่ไหนท่านเป็น วี ไอ พี อะไรนะครับ อะไรประมาณนี้แหละ มันก็จะทำให้มันมีผลต่อการพิจารณาวงเงินนั่นเองนะครับก็ เป็นหลักการทั่วไปของการกู้ยืมนะครับอย่างเช่น รัฐบาลอาจจะปล่อย สินเชื่อก็ปล่อยเงินจำนวนหนึ่งให้กับธนาคารอาคารสงเคราะห์อะไรเงี้ยเพื่อไปให้ประชาชนเนี่ยได้ไปกู้ซื้อบ้าน เพื่ออาทรหรือว่าบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับโครงการบ้านของทางรัฐบาลนั่นแหละเขาก็จะปล่อยเงินกู้มาสมมุติว่าพันล้านบาทเพื่อให้ประชาชนเนี่ยไปกู้ได้คนละหนึ่งล้านเพื่อวัตถุประสงค์เอาไปซื้อบ้านอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพวกนี้ด้วยว่า Binance จะให้เรากู้ได้แค่ไหนนะครับเขาจะให้เรากู้ได้แค่ไหนให้เรายืมได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาวะณตอนนั้นตลาดณตอนนั้นด้วยไม่ใช่ว่าจะฟิกไปตลอดนะครับอย่างเช่นตอนนี้อาจจะได้สิบเท่าสำหรับ บี ที ซี ถ้าเป็น isolate อ่าผ่านไปสักพักหนึ่งตลาดช่วงนี้ อ่าผันผวนแรงอาจจะเหลือแค่ห้าเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับตอนนี้โปรอ๋องจะยืมแล้วไปยืมกัน นะครับ อ่าเราจะไปยืม แอล ที ซี นะครับ บอกขออนุญาตนะ แอล ที ซี นะทำไมต้องใช้ แอล ที ซี เพราะว่า ตอนนี้เป็นเหรียญที่มันวิ่งวิ่งไวขึ้นไวนะผมก็เลยเออเอามาลองให้เห็นชัดๆหน่อยอ่ะสูงสุดเท่าไหร่ตอนนี้จำนวนเนี่ยถ้าเรากดคำว่าสูงสุดเนี่ยมันจะคำนวณให้เลยนะครับกับทุนที่เรามี ยู เอส ดี ที เราสามารถกู้ได้สูงสุดเท่านี้ค่ะ เหรียญนะเป็นจำนวนเหรียญซึ่งมีมูลค่าประมาณสองเท่าของทุนที่เรามี นะผมก็กดยืนยันเนี่ยก็คือการกู้มาแล้วนะครับ กู้มาแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราไปดูใน Margin ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เรามี ยู เอส ดี ที อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อนนิดนึงอ่าซ่อนทรัพย์สินที่ไม่มีมูลค่าออกไปไม่งั้นจะเยอะแยะเกินกาดไปหมดนะครับ นี่เห็นไหมบอกมีมูลค่า ยู เอส ดี ที อยู่ เก้าสิบสอง ก็คือทุนที่เราไปค้ำประกันแล้วก็ขอกู้ยืมมาด้วยเนี่ย เราเอาตรงนี้ไปเทรดได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาไปค้ำมันเหมือนลักษณะที่ สินเชื่อรถยนต์บางเจ้าที่แบบว่าอ้าเอาเอาสมุด เอาสมุดเล่มเนี่ยไปค้ำ แต่ท่านก็จะเอารถตัวเองมาขับได้ถูกไหมไม่ใช่ว่าเอารถไปแล้วก็เอารถไปให้เขาแล้วเอาเงินมานะคือรถเราก็ยังขับได้แถมเราได้เงินสดออกมาใช้ ลักษณะมันเป็นแบบนั้นนะคือ ที่เห็นเนี่ยก็คือเราเงินเราก็ยังอยู่นะแต่ว่าเราเอาเงินจำนวนนี้ไปค้ำมาด้วยเพื่อที่จะเอา แอล ที ซี ออกมาเพื่อเทรดดังนั้นจะเห็นได้ว่ามันออกมาจากมูลค่าเก้าสิบสองเหรียญเนี่ยกลายเป็นเท่าไหร่เก้าสิบสองคูณสาม ตอนนี้เราก็หวังภาวนาให้ราคามันขึ้นนะครับ เทรดได้กำไรมาปุ๊บเราจะได้เอา จำนวนเหรียญตรงนี้ไปคืนเขาอ่าก็ประมาณนี้เนี่ยวันนี้ปอมจะมาพูดแค่นี้ นะครับส่วน isolate เนี่ยเดี๋ยวขอยกไปตอนที่เราเทรด isolate แล้วกันยังไม่พูดตอนนี้วันนี้เราจะพูดแค่ cross แล้วเราก็จะไปเทรด cross กันในคลิปคลิปหน้าด้วยแต่ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึงให้ทุกท่านเข้าไปศึกษาว่าดูยังไงอะไรยังไงตอนที่เรากดปุ่มยืมเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ปุ่มยืมนะอ่ะมาดูกันก่อนปุ่ม คืนยังไงครับตอนคืน เห็นไหม ตอนคืนเนี่ยท่านต้องคืนยืมเหรียญอะไรไปต้องคืนด้วยเหรียญนั้นนะครับ เราต้องคืนด้วย แอล ที ซี นะเห็นไหม อ่าเนี่ยยอดคงเหลือที่ใช้ได้เรายังไม่ได้เอาไปใช้ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปคืนได้ก็บอกว่ายืม ยืมแล้วเท่านี้นะครับแล้วก็หนี้ทั้งหมดมีเท่านี้ ดอกเบี้ยยังไม่เกิดนะครับดอกเบี้ยจะเกิดทุกหนึ่งชั่วโมงนะมันก็ทบไปเรื่อยๆเราก็สามารถคืนได้นั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้ผมจะบอกว่าคืนเลยนะครับก็กดสูงสุดแล้วกดยืนยันก็คืนเลย นะอันนี้คือวิธีการคืนอ่ะ คืนให้ดูเลยอ่ะคืนให้ดูเลย เรียบร้อยเห็นไหมเราไม่เหลือเหรียญ แอล ที ซี แล้วเราคืนไปแล้วเราก็ไม่มีดอกเบี้ยต้องคิดแล้วนะครับเขาไม่คิดดอกเบี้ยเราแล้วเพราะเราไม่ได้ยืมไง นะครับดอกเบี้ยก็หยุดการคำนวณเรียบร้อยนะครับนี่ง่ายๆแค่นี้เองสำหรับเรื่องของ wallet margin นะอ่าวันนี้เราก็มาวนเวียนกันอยู่แถวนี้แหละ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปนะครับเรามาย้อนมาดูที่ปุ่มยืมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ปุ่มยืมเนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจอยู่จุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ในระหว่างที่ท่านรอคลิปโปรอ๋องในการเทรด Margin เนี่ยท่านไปกดปุ่มนี้ก็ได้นะครับกดปุ่มคำว่าดูตรงเนี้ย มันก็จะไปเปิดหน้าต่างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเห็นว่า อะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องรู้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดมันขึ้นมานะครับเนี่ยมันเป็นข้อมูล Margin ที่สำคัญเลยนะบอกเลยว่าสำคัญเลยถ้าเกิดว่าท่านจะเทรด Margin เนี่ย รู้ไว้ก็ดีเนี่ยเห็นไหมเริ่มต้นเนี่ยระดับ วี ไอ พี ของเราเขาก็ล็อกไว้ให้เราเลยเขารู้เลยว่าเราเป็นระดับศูนย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เราจะได้จาก Margin เนี่ยมีอะไรบ้าง เห็นไหม ข้างบนเนี่ยมีให้เลือกอยู่สามแบบตรงเนี้ยช้านิดหนึ่งนะครับ มันจะโหลดข้อมูลอยู่พักหนึ่งเพราะข้อมูลมันเยอะนะมันก็เลยจะช้าหน่อย เดี๋ยวเรา เปิดตรงนี้ดูนะครับตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ดอกเบี้ยเงินกู้และวงเงิน cross margin นะครับ ส่วนถัดมาอีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้เลือกก็คือคู่ isolate margin และอันสุดท้ายหัวข้อสุดท้ายคือ ดัชนีราคานะครับ อ่าตรงนี้เราเราจะมาสนใจแค่นี้ก่อนดอกเบี้ย เงินกู้และวงเงิน cross margin นะครับ อ่าเพราะวันนี้เราพูดถึง cross นะยังไม่อยาก อะไรให้มันเยอะแยะนะครับต้องมาดูตรงนี้นะเวลาเข้ามาดูที่ข้อมูล margin ตรงกดปุ่มดูเมื่อกี้ตรงคำว่าดูนะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมันก็มีคู่มากมายมีเหรียญมากมายแล้วที่เราสามารถเอามาเป็นค้ำประกันได้เนี่ย ผมยกตัวอย่างผมใช้ ยู เอส ดี ที ผมก็ต้องมาดูตรงนี้ถูกไหม อ่าตามหน้าจอนี่เลยนะ ผมใช้ ยู เอส ดี ที มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันคราวนี้เนี่ยโอนเข้านะครับโอนเข้าได้นะเขาบอกตีถูกโอนเข้าได้นะแล้วก็เอาไว้ใช้ยืมได้นะเป็นหลักประกันใช้ยืมได้นะครับ ลองคลิกไปตรงนี้ นะเขาบอกว่าเราอาจจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการยืมบางเหรียญในช่วงเวลาตลาดมีความเคลื่อนไหวสูงด้วยนะนี่เขาก็หมายเหตุมาให้แล้วนะครับระดับ วี พี ของเราคือศูนย์ดังนั้นดอกเบี้ยรายวันของเราก็จะ อาจจะเป็นเรทหนึ่งถ้าเกิดว่า วี พี เราสูงขึ้นเราดอกเบี้ยก็อาจจะถูกลงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าระดับ วี พี ของเราเป็นศูนย์เนี่ยจำนวนที่เรายืมได้ อ่าก็ประมาณ max max เลยก็คือ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดี ที นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาเหรียญอื่นมาค้ำประกันเราสามารถยืม ยู เอส ดี ที ได้ หนึ่งหมื่น นะอันนี้คือวิธีการดู นะครับเราลองไปดูเหรียญ แอล ที ซี สินะครับ จะได้มีเปรียบเทียบนะครับผมพยายามยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดูเหรียญ stable coin กับเหรียญที่เป็นเหรียญที่มันราคาเคลื่อนไหวได้เนี่ยนะโอเคแต่ลองดูซิ อืม แอล ที ซี นะครับเรายกตัวอย่างดูอ่ะอันนี้เป็นส่วนของ แอล ที ซี เห็นไหม สามารถใช้โอนเข้ามาได้นะครับแล้วก็สามารถใช้เป็นหลักประกันเพื่อยืมได้เป็นเหรียญที่เรายืมได้นั่นแหละนะเป็นเหรียญที่เรายืมได้ด้วย แล้วก็ใช้โอนเข้ามาเป็นหลักประกันได้นะครับมันจะประมาณนี้เวลาเวลาอ่านค่าตรงนี้นะ แล้วก็ ดอกเบี้ยรายวันถ้าเรายืมเหรียญ แอล ที ซี นะครับ วี ดี พี ถ้าเราเป็น วี พี ศูนย์เนี่ยดอกเบี้ยรายวันก็จะประมาณนี้นะส่วนถ้าเกิดว่าเรายืมทั้งปีเลยเนี่ยก็ เจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าถูกนะทั้งปีก็โอเคนะครับก็ไม่ได้แพงมากนะแล้วก็ระดับของเราเป็น วี พี ศูนย์เนี่ยจำนวนจำกัดที่ยืมได้คือ เก้าสิบ แอล ที ซี นั่นหมายความว่าคุณจะมายืม เก้าสิบ แอล ที ซี เนี่ยถ้าเรานึกนึกดูนะเรามี เหรียญ ยู เอส ดี ที ที่เราสามารถซื้อ แอล ที ซี ได้สามสิบเหรียญในตอนนั้นน่ะ เราเอาเหรียญ ยู เอส ดี ที จำนวนนั้นแหละโอนมาค้ำประกันเราสามารถที่จะ กู้ตัว แอล ที ซี ได้อีกหกสิบเหรียญดังนั้นเนี่ยถ้าเรายกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งคือถ้าเรามี ยู เอส ดี ที ที่มีมูลค่าสามารถเอาไปซื้อ แอล ที ซี ได้สี่สิบห้าเหรียญนะครับ เราก็โอนเข้าไปใน Margin Wallet หลังจากนั้นเราก็เอาจำนวน ยู เอส ดี ที ที่มีมูลค่าเท่ากับ แอล ที ซี สี่สิบห้าเหรียญนั้นนะ ไปขอกู้ แอล ที ซี ได้เต็มจำนวนก็คือเก้าสิบเหรียญนั่นเองก็คือทุนเราต้องมีหนึ่งเท่านะเราจะกู้ได้อีกสองเท่ารวมเป็นสามถูกไหมดังนั้นเนี่ยทุนเราต้องมีมูลค่าเท่ากับสี่สิบห้า แอล ที ซี แล้วก็ไปกู้สองเท่าของมูลค่า ที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็คือ สี่สิบห้า ไปคูณสองก็เป็น เก้าสิบ เนี่ยเราจะได้เต็มๆนะครับถ้าเรามีมูลค่าขนาด สี่สิบห้า แอล ที ซี ก็เยอะนะ แต่ว่าก็ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้ผมมีหนึ่ง แอล ที ซี นะครับ ยู เอส ดี ที เท่าไหร่ไม่รู้อะซื้อได้หนึ่ง แอล ที ซี ผมก็ไปกู้ได้สอง แอล ที ซี ก็เอาไปเทรดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อีกจุดนะครับที่เราไม่ดูไม่ได้เลยนะครับก็คือด้านล่างเนี่ยที่เขียนไว้ว่าคู่ Margin เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยคู่ Margin เนี่ย เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับจะเห็นได้ว่าไอ เหรียญที่เรายืมมาเนี่ยนะครับที่ใช้ Margin นี้ได้เนี่ยมีคู่ไหนบ้างนะครับ เรายืม แอล ที ซี มาถูกไหม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมายืม แอล ที ซี นะครับเอา แอล ที ซี ไปเทรดเป็นอะไรได้บ้างนะครับ แอล ที ซี ที่เรายืมมาเนี่ยเอาไปเทรดเป็นอะไรได้บ้างดูตลาดไหนบ้างครับที่เราต้อง ไปเนาะนี่ก็ประมาณนี้นะ วิธีการดูครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการชัวร์นะครับเรื่องของ wallet margin แล้วการดูค่าต่างๆเกี่ยวกับ margin ทั้งหมดก่อนที่เราจะไปเทรดกันจริงๆในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โปรอ๋องก็ขออนุญาตจบไปสั้นๆแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้โปรอ๋องขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ